มาครับมาครับรอบดึกลุกแรงมาเซมากับเนี่ยครับสัมมนากับสองคนผัวเมียเนี่ย อันนี้กับปัตโต้สีดำน้อยฮะแม่น้ำทอน้ำมันเก่ากะ
บ่ กระตัวเขี้ยวบัดดี กระตัวใครกินกรอบๆนี่มันเป็นกะ มันลำกะ
มันสี ก็โอเคครับโอเคโอเค
ทำอยู่
โอเคเหมาะอยู่เหมาะอยู่
น่ะ
เมียเนี่ยอย่างละมด
กรอบ
กับข้าวกินอย่างก็ได้ <laughs> กับแก้มดีๆหน่อยปัตตาเมียจัดให้เป็นเซตเลย
ถ้าใคร ยังเป็นแว่นอยู่ เป็นแว่น ใครยังเป็นแว่นเป็นเวิ้นเนาะว่าได้
กับข้าวเมื่อคืนบ่ค่อยกินละ ลดหุ่นหน่อย กับแก้มโอเคอยู่ อยากกินก็กิน ทำอะไรก็ทำ บั้นปลายชีวิต อ๋อจะไปติดเตียง ขอจะเป็นได้เจ็ดขี้เจ็ดเหี่ยวกับพอละ อยากกินยังก็กิน ตั้งนี้ต่อไปก็คือกำไรชีวิตละ เนาะทำได้ขนาดไหนก็จ้างมันเนาะแม่เนาะ อ้าปากกว้างๆอยู่ให้หมด
ไม่ซีเรียส มีอย่างก็กินอันนะ
เป็นกำไรชีวิตละ
มันปลายชีวิต เขาก็ว่าเขาชอบจับหม้อได้
จัดไป มันกรอบดีอร่อยดีเนี่ย
กรอบอยู่
โอ้กำลังหัก ฟูเอี่ยมอะ พวกลาบสักขาบเลยกะ
ต้องฟังชื่อหลงหลง
ตามะมอ
กินควายตีอึ่งจ้า
กินกับข้าวฮ้อนๆ
กินควายกินควายหมดอ่ะจะเป็นจิ้นงัวยายกินก็เจ็บเข่าเจ็บแข้ง
ตีชัวร์ๆคือ
หลงหลง
ลุงหลง บ้านอย่าง
น้ำปังป้อม
บ้านฝั่งปั๊มเดี๋ยวไปส่งร้านเนาะ โอเค มาอีกกันเด้อครับเด้อกิน ข้าวนี่มาเตาฮื้อครับ มาแรงนี่ จะกินแบบเนี้ยแบบเนี้ยครับ
อันนี้ก็กินได้หมดอ่ะ
เอามันจักแก้วกะ
ยังพอนะแกม ปุกเอาเลย
แล้วตุ้ยล่ำกับมะงามนะแม่นะ
เข้าแล้ว
ฮะ
เข้าแล้ว
นะ งามไปกับมือไผพอแล้วเนาะ
มัน
แม่น
ไม่พอพอคนเดียวกัน
โอ้มันต้องตวงมันต้องตวงมันต้องตวงเอาโจโละไปเลย
จองให้น้อยเขาหมูอ่ะ
เอาโจโละไปเลยเอาโจโละไปเลย
จะเลอะแล้ว
มันบัถึงกลืนมะ
ว่ามันอ่ะ
แกงโจโละโอะลองกะ
บ่
<laughs> กินได้ไม่แรงครับ
เนาะ
เมียบดาแม่เจ้าที่ บ่ได้ถอนครับ
อืม แม่เจ้ายังขี้เหล้าเกินแล้วเนาะ
<laughs> แม่เจ้านี่มัน เขาต้องแยะตัวทำไปตัวแยะการไปตัวเนาะ
เนี่ยการ มันการนัก
บอกกบลุงว่าเอาไปแล้วล่ะ วันนี้ไปซ่อนหนอ
อืมวันนี้บอกว่าต้องให้มาอีกวันศุกร์ต้องมาเดี๋ยวเนี่ยคนเดียวอีแล้วอ่ะ
ไอ้เบาไปหน่อย
อืม
สุดยอดครับ
ลุงว่าต้องมาผูกเนี่ยคนเดียว
ปล่อยแกให้แกมีกิจกรรมทำ
ช่วยกันช่วยกัน ได้แต่แรกก็ได้อันกะ
ตัวไปเจอลุงว่าเด้อปล่อยไปตกป่าเด้อ
อืม มัน
โอเค
ได้หมอได้ก็ได้
เอาตกป่ากด
ถ้าป่า
มาปล่อย
ถ้าป่ามีนักอีกนะห้อง เลยไปตกเลย เอาหญ้าก่อน
ไปเป็นบาละค่ะ
อ้าวไม่ถ้าป่าตก นั่นละคืออย่างจำเป็นได้หรือเปล่า
ก็จำเป็นไปได้เนาะ
จะได้
เดี๋ยวขนเก้าอี้ขนสปะไปมัน
กล่อมก็ได้หรอก
<laughs>
<laughs> กล่อมก็ได้
ถ้ามีป่ามีปูนักมีป่านักๆได้หลายๆเนาะโทรห้อง
แม่นห้อง อืมอืม
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปตัวหาเด้อ
แม่น
โอเคอันสบายมาก
เรานี่ตึงละเลยเนาะ จะได้เนี่ย
โอ้มันกับฟินโน่ตกไปทำไปทำมาหากินไป
อื ม มันจะเป็นขี้เหล้าไปเห็นมั้ย
ก็มันร้อยตัวแล้วโล โอ้ ทำมาหากินไป มันมีความสุขไปวันๆทำคลิปให้ FC พอ เนาะ การทำมาหากิน
มันอยู่ เดี๋ยวถ้าจำเบ็ดได้มา ฆ่าปลาเหมาะมา
ก็มันก็มี
วิถีชีวิตเนาะ
100,000 คนเนี่ยมันก็จะมีสักคนที่มาคอมเมนต์ทำบาปพ่องอันนั้นอันนี้พ่องมันทั้งบุญทั้งบาปอะ
วิถีชีวิตบ้านนอกเนาะเขาก็กินหยังเขาก็เป็นจะอี้แล้ว
ทำบุญอย่างเดียวก็ตายเร็วน่ะ อย่างบุญมันกอกอยู่บุญโอ้โยตายเร็วเด้ออยู่บอกเฮ้อ
กะ บ่เวลาเราว่าวิถีเราหากินมันก็ปกติ เราบ่ใช่ว่า อย่างคนขายปลาขายหยัง บู๊ปลาอยู่หั้นน่ะฆ่าปลาอยู่หั้นน่ะนั่นแหละ จะได้อยู่เนาะ อันนี้เราเอามากินเพื่อประทังชีวิต
งานของเปิ้น
ชีวิตบ้านนอกก็เป็นจะเอี้ยตกปลาพ่อง
บางคนก็บ่เข้าใจ
จำเบ็ดพ่อง
ก็ว่ากันไป
อืมเนาะ แต่ต้องเข้าใจด้วยบ้านนอกมันเป็นจี้ละ
ผ่านได้ผ่าน
แม่น
แกล้งมาหันเหียคอมเมนต์แบบนี้
เนาะ
10,000 100,000 คนจะมีเหียคนไปซีเรียสกันไหม
บ่อำเจ้าเราก็เออมีจี้ตะกาอีเนี่ยเราก็บางครั้งเราก็คิดเยอะอยู่
ไม่ต้องไปคิด
เวลาคอมเมนต์มาเขาก็คิดเยอะอยู่
ไม่ต้องคิด คนทำมาหากิน
ก็อู้ถึงวิถีชีวิตบ้านนอกหาเช้ากินค่ำเนาะ หาปลาหาปูไปกินไป นั่นน่ะคือประทังชีวิต ของวิถีชีวิตบ้านนอก ไปว่ากั๋นจะอั้นจะอี้ เฮาเป๋นจะอี้แล้ว <laughs> ชีวิตบ้านนอกเนาะ กิ๋นไป มีหยังก็กิ๋นไป
โอ้ ถ้าจับใจ๋ความทุกคอมเมนต์มา มันบ่ได้หรอกแม่ เจียกอะ 11,000 จะ 700,000 คนละติดต๋ามนะ มันจะมีคอมเมนต์ประเภทนี้ประมาณบ่เถิงห้าคนอะ
ปงเนาะ
ประมาณบ่กี่คนนะครับ บ่กี่คน สู้ๆ ไป ทำหื้อเอฟซีปี่หน้อย ดูนั่นดูนี่ไป เท่านั้นเอง
แต่ใค่หื้อฮู้ว่าเอฟซีตี้ว่าอยู่ไก๋ๆ เปิ้นคิดเถิงบ้านเนาะ เฮาก็ใค่หื้อเปิ้นได้หัน
ถ่ายทอดบ้านนอกบ้านนอกเฮา แม่น แกผ่อเนาะ
เปิ้นเกยอยู่จาอั้น เปิ้นใค่หันวิถี
อย่างเงี้ย บ่าเดี่ยวเนี่ย จิกุง จักกุฮ้องเซ้า จักกุนี่เริ่มเขียมแล้วนะ
จักกุ
จักกุก็คือแมง เออ นั่นเนาะ บ่ฮู้จักมั้ง วันนั้นตี้ต้งเฮามันมีตี้ตั๋วนึ่งนะ
จักกุก็คือแมงม่า
บ่ใจ้ มันฮ้องคนละ เดี๋ยวก่อนนะ ละมงละอย่าง
จักกุคือ
มันเป๋นเหมือนจั๊กแตนนะ แต่ว่ามันบ่ใจ้จั๊กแตน มันฮ้อง บ้านเฮาฮ้องจักกุอะ ตั๋วบ่ฮู้จักกะจั่งมัน เนี่ย มันเยอะมาก คนตี้บ่ฮู้จัก
มันว่านี่นะ อย่างหนึ่ง แล้วก็จักกุ
อ่ะ ยก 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 ยก
มันก็ว่าอย่างหนึ่งนะ
วันนี้บัดไปแรงมาเซมันเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เอฟซีมีใผมาเนาะ ก็เลยบ้านกลับมาอยู่บ้านเนี่ย มาอยู่บ้านยายนี่ครับ <laughs> มาอยู่บ้านยาย อยู่บ้านยาย พูกไปทำมาหากิ๋นยัง เดี๋ยวเฮาค่อยว่ากั๋นกำเนาะ อ้าปากกว้างๆ ยก ยกให้หมด ยกกั๋นยกให้หมดกา เสียศักดิ์ศรีหมดอะ เป๋นเมียขี้เหล้ามันต้องอ้าปากกว้างๆ ยกหมดกะ
เหม็นละ
<laughs>
ได้
อันใดเดี๋ยวมันจะเหม็นขี้ฮาเฮา
เอากิ๋นข้าวอย่า กิ๋นข้าว
ข้าวหมูกิ๋นเตี้ย
เสียความตั้งใจ น้องเห็นกำ
อ้าว ปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ พูกไปตกป๋าบ่
ก็ตึงว่าตะกี้แล้วเหรอ เอาหญ้าก่อน เกิดลุงวัด
อันเปิ้นไปตกป๋าเด้อ ถ้าป๋ากิ๋นเบ็ด
ถูก
ตั๋วติ้วเหล้าติ้วเบียร์ไปตวยก้นเนาะ
โอเค ไม่มีปัญหา
โอเค ขอให้มีป๋าเถอะ เมียจัดเป๋นเซตหื้อเลย ยังคือ อีก๋ามเหสีข้อย สุดยอด
ดีกว่านี้มีแล้ว
มาหาเมีย
เออ มาหาเมีย
มีเอฟซีเปิ้นบอกว่าตั๋วนี่งามอย่างสุวนันท์ คงยิ่งเลยนะ
โอ้ย ขอบคุณเจ้า แต่ว่าจะกิ๋นนี่หน้าบวมออกปิ๊กๆ
ป่อยหื้อตุ้ยแต้วกำได้เนาะ เดี๋ยวจะบ่งามเนาะ <coughs> ปี้น้อยเถิงบ่หื้อไปป่าไปดอยตวยเนาะ ป่อยหื้อมันขาวโจ๊ะโพะอยู่บ้านเนี่ย อันใดเดี๋ยวยุงขบ เดี๋ยวเดือดร้อนปี้น้อยเมาะ
ใจ้ เดี๋ยวมันจะรำคาญ
ยาพ่น
เลยรำคาญอะเมาะ
มีแบบยาพ่นยุงหมดเนาะ ไปเมียจะไปตึงเตี้ยนี่เนาะบัดโธ่
แม่น
บ่ไหวละก้า ปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ เอฟซีครับ สวัสดีครับ